สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ในชุด complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานนะครับที่ขายดีเหลือเกินในช่วงนี้นะครับวันนี้นะครับนำเสนอนะครับเป็นชุดนะครับ complete set นะครับ สำหรับบ่อปลานะครับ บ่อปลา ปัญหาในการนะครับบำบัดบ่อปลาก็คือนะครับไม่สามารถที่จะใช้เคมีได้นะครับน้ำจึงเขียวนะครับและก็ไม่ค่อยใสนะครับ แล้วก็การกรองนั้นประสิทธิภาพนั้นทำให้ใสนั้นทำได้ยากนะครับ ถ้าเลือกตัวกรองนะครับที่ละเอียดมากนะครับก็ตันเร็วนะครับเนื่องจากบ่อปลานั้น ปลามีขี้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเลือกหยาบมากน้ำก็ไม่ใสนะครับ และตัวที่ทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อโรคคุณภาพดีนั้นก็ราคาแพงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าชุดนี้นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวที่1เราเริ่มกันนะครับที่ ปั๊มนะครับปั๊มสำหรับทำหน้าที่ในการดูดน้ำนะครับในบ่อในสระนะครับออกมากรองนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำงานหนักที่สุด เป็นปั๊มประเภทสระว่ายน้ำนะครับที่มีตะกร้านะครับดักขยะนะครับในเบื้องต้นก่อนนะครับเป็น self-priming นะครับสามารถวางนะครับด้านบนนะครับ เหนือระดับน้ำได้นะครับ รุ่นที่ใส่ประกอบเข้าไปในชุดนี้นะครับเป็นนะครับเอสป้านะครับปั๊มคุณภาพดีจากสเปนนะครับ เป็นปั๊มนะครับยี่ห้อเดียวนะครับที่เราสามารถการันตีได้ถึง2ปีนะครับ เศษขยะนะครับเศษตะกอนต่างๆใบไม้นะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับจะถูกดักนะครับที่ตะกร้านะครับกองตัวนี้นะครับ เรามีเช็ควาล์วนะครับที่ทำหน้าที่ในการนะครับกันน้ำย้อนกลับนะครับเมื่อเวลาระบบหยุดทำงานนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่นะครับ ตัวกรองนะครับเบื้องต้นนะครับเป็นกรองหยาบนะครับมีเดียที่อยู่ข้างในจะเป็นตระกูลนะครับไบโอมีเดียนะครับหรือสารกรองนะครับที่ ทำหน้าที่นะครับในการกรองนะครับขยะนะครับหรือตะกอนที่มีขนาดใหญ่นะครับ หลังจากนะครับที่มีการกรองนะครับหยาบนะครับในเบื้องต้นแล้วนะครับ น้ำในบ่อในสระก็จะมีนะครับ ความใสนะครับระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่เพียงพอนะครับในชุดนี้ เรายังมีนะครับชุดกรองละเอียดนะครับ2ตัวนะครับซึ่งต่อขนานกันนะครับกรองละเอียดนะครับที่เราใช้นะครับ เราจะใช้มีเดียนะครับที่อยู่ข้างในนะครับเป็นตระกูลซีโอไลท์ธรรมชาตินะครับที่สามารถดูดซับแอมโมเนียนะครับที่เกิดจากพวก ขี้ปลาขี้ปัสสาวะนะครับต่างๆและสามารถนะครับทำหน้าที่ในการกรองละเอียดได้ถึง5ไมครอนกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตะกอนนะครับหยาบนะครับเราจะสามารถเดนตะกอนนะครับได้ที่ท่อนะครับน้ำทิ้งเส้นนี้นะครับ ส่วนตะกอนที่มีขนาดเล็กนะครับสามารถเดนตะกอนได้นะครับที่นะครับในแต่ละถังนะครับตรงท่อ1นิ้วเส้นเล็กนี้นะครับ ส่วนน้ำใสนะครับถูกไหลรวมมาที่ท่อด้านจ่ายนะครับ อุปกรณ์ตัวสุดท้ายนะครับก็คือชุด UV นะครับ Generator หรือชุดนะครับกำเนิดแสงอุลตราไวโอเลตนั่นเองนะครับเราใช้เป็น EMUC นะครับ nanotech 75 วัตต์นะครับ2ตัวด้วยกันต่อนะครับอนุกรมกันนะครับ สำหรับบ่อปลาที่มีขนาดนะครับ30 ตันถึง50 ตันนะครับ ใช้ชุดนี้ชุดเดียวนะครับ มีทั้งนะครับ ปั๊มนะครับมีทั้งกรองหยาบกรองละเอียดนะครับและก็ UV สำหรับฆ่าเชื้อโรคนะครับถึง150 วัตต์ และตู้นะครับตั้งเวลาอัตโนมัติควบคุมปั๊มนะครับ สำหรับบ่อปลานะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความยุ่งยากที่จะก่อนะครับบ่อกรองนะครับ เราใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับ ล่าสุดนะครับตัวนี้ชุดประกอบเสร็จ Complete Set นะครับสามารถนะครับแก้ปัญหาให้ท่านได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับที่นี่ WinwinPool นะครับ ชุดกรองบ่อปลาสำเร็จรูปนะครับ สนใจนะครับสั่งซื้อสินค้านะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับ 025081326-7 เช่นเคยนะครับหรือนะครับแอดไลน์มาคุยกันก็ Line ID นะครับ @winwinpoolshop นะครับหรือท่านต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับอุปกรณ์สระว่ายน้ำนะครับหรืออุปกรณ์บ่อปลานะครับสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ที่ www.winwinpoolshop.com สำหรับผมพิชาและทีมงาน WinWinPool นะครับมีเท่านี้สวัสดีครับ